สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เวลาก็ห้าโมงสามสิบนาทีนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการ สั่งตัว stand amp มานะครับ เป็นขาตั้ง amp นะครับ ซึ่งเอามา ทดแทนอันเดิมนะครับ คือเจ้าตัวกล่องนี้นะครับ มันมันเกะกะพื้นที่นะครับ ผมก็เลยเอาตัว stand amp นี่มาตั้ง amp นะครับ ก็เรามาดูข้างในกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ผมแกะไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ข้างในก็จะมีขา เดี๋ยว ก่อน โอเค เป็น เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้ นี่จะเป็นตัว ขา ตั้งข้างบนนะครับ แต่ในนี้ไม่มีคู่มืออะไรมาให้นะครับ มีเหล็ก หนึ่งชิ้น ดูเหล็กก็ ราคาได้มาราคาหลัก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบสองนะครับ รวมค่าส่งเรียบร้อย นะครับ ให้ดู ตัวชิ้นงานก่อน มันแข็งแรงไหม สีก็ทำมาดีครับ แต่ว่าเหล็กนี่จะบางไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะเหล็กหนาๆหน่อยนะครับ สมราคาแล้วครับ ทีนี้สองชิ้น ก็มี มีฟองน้ำกัน กระแทกด้วยนะครับ แล้วก็ปิดปิดหัวท้ายนี่มาให้ก็ ทั้งสามตัวแล้วก็เจาะรูนี่มาให้ ดูรอยเชื่อมก็ เชื่อมสองด้านนะ ด้านบนนี้ไม่ได้เชื่อม ข้างมุมก็ ด้านนี้ไม่ได้เชื่อม เชื่อมเชื่อมสามสามด้าน คุณภาพก็สมราคาครับ มาดูตัวขาตั้ง นี่ก็ใส่ยาง ปิดปิดปลายท่อมาให้นะครับก็ยางก็วัสดุ ก็สมราคาครับ กางออกดู เดี๋ยวดูขนาดเหล็กก่อน เหล็กนี่ก็ไม่หนานะครับ หนึ่ง เพราะว่าน่าจะไม่ถึงหนึ่งมิลนะ หรือถึงก็ไม่รู้ น่าจะประมาณนี้แหละครับ กลางออกก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็มีตัวล็อกมาให้นะครับทั้งสองด้าน เป็นสลักเกลียวล็อก เพื่อจะวางกับตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ดูอีกมุมดีกว่านะครับ มุมนี้อาจจะดูไม่ถนัด ครับเดี๋ยวก็ให้ดูมุมนี้นะครับ ดูมุมนี้ ตั้งลักษณะนี้นะครับ ตัว เหล็กก็ ไม่หนามากนะครับ คลายเกลียวออก ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล็อกนะครับ ลักษณะนี้ไหม หรือว่าไม่ใช่ น่าจะลักษณะนี้นะครับ น่าจะเป็นลักษณะนี้ ใส่ไปก่อนนะครับใส่ดูก่อน สลักนี่ใส่ได้สองตำแหน่ง ตำแหน่งบนกับตำแหน่งใต้ เอ๊ะไม่ได้อันนี้ครับเขาไม่ได้เจาะรูทะลุมานะครับ แต่ว่ารูบนนี่ทะลุ อันนี้ผมไม่ได้ ได้ค่ารีวิวอะไรนะครับผมสั่งมาใช้เองนะครับ เอามาใช้แทนตัวกล่องนี้นะครับเพราะว่ากล่องนี้มันเกะกะนะครับสายมันลอดข้างล่างไม่ได้แล้วก็มันมีเสียงดังด้วย นะครับ ทีแรกก็ว่าจะ ทำเป็นกล่องเหล็กนะครับแต่มาคำนวณราคาแล้วมัน ตัวนี้มันเจ็ดร้อยถ้าทำ ซื้ออุปกรณ์เหล็กมาใส่ก็ประมาณ สองพัน นะครับ มันก็มันก็เกินงบไปนะครับก็เลย เอาตัวนี้ดีกว่านะครับได้พื้นที่เพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ย้ายไปไหนด้วยนะครับ นี่แหละมั้งครับ หรือว่าจะเป็นด้านนี้เดี๋ยวดูก่อน ถ้าด้านนี้น่าจะเป็นยังไง ถ้าใส่ด้านนี้ด้านนี้ก็ได้นะครับ แต่ดูในรูปแล้ว ผมว่าตั้ง อันนี้มันก็จะ มันก็จะหงาย หงายไม่เยอะ หงายไม่เยอะมากเอาด้านนี้ดีกว่า ลองด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันไม่ได้แล้วก็ให้กลับ นะครับ ใส่สุดเลยนะครับ อันนี้ปรับระดับได้นะครับ ยกขึ้นสุดเลย เอารูสุดท้ายเลย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองติดตั้งดูนะครับ นี่ก็ล็อก เกลียวให้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับตัว stand amp stand amp ตัวขาตั้ง amp นะครับ ครับจากนั้นเราก็จะทำการ ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเข้ากับตัวแอมนะครับ โดยที่ผมจะยกกล่องตัว ตัวเดิมนี้ออกนะครับ เพราะว่าที่วางไว้ก็ว่าจะทำเป็น กล่องเหล็กนะครับ แต่มาคำนวณดู อุปกรณ์เหล็กแล้วมันเกินนะครับ มันเกินงบก็เลย เอาตัวขา stand amp นี่มา ครับเรามาติดตั้งกันเลยครับ อันดับแรกต้องเอา เดี๋ยวจะยกตัวนี้ลงก่อนนะครับ ยกเจ้าตัวแอมนี่ลงก่อน หนักนะครับ ตัวนี้หนัก โอ้โห มันหนักมากนะครับตัวนี้ น่าจะยี่สิบกิโลได้เกือบสามสิบโลครับ โอ้โห แล้วก็จะเอากล่องนี้ออกนะครับ ยกกล่องนี้ออก มัน คือเราไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ เราจะได้พื้นที่ข้างล่างด้วยนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะยกเจ้าตัว stand amp นี่เข้าไปนะครับ ติดตั้งให้เข้าที่นะครับ แต่เอาอันนี้ออกก่อน นี่มันโยกได้ ก็จะยกตัว stand amp นี้ขึ้นนะครับ ก็วางติดผนังเลย เดี๋ยวดูก่อน อาจจะหัน อันนี้มันยื่นออกมาเยอะนะครับ จะลองกลับด้านดูก่อน ว่ามันยื่นออกมาเยอะเกินนะครับ ด้านนี้น่าจะเหมาะ ด้านนี้น่าจะเหมาะมากกว่า เอาขึ้นสุดนะครับ ดูแล้วด้านนี้น่าจะเหมาะ ก็จะได้พื้นที่เพิ่มด้วยนะครับคือห้อง ห้องของผมมันมันไม่ใหญ่มากนะครับ ข้างล่างก็ มีพื้นที่ ไวริ่งสายด้วยนะครับ ลอง ลองลองลักษณะนี้ดู ตรงนี้จะหลุดไหมเอ่ย อันนี้ผมหลงกลับอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่ในในในรูปเขาเอาตัวยาวนี้ขึ้นบนนะ แต่ผมลักษณะการติดตั้งของผมคือเอา ตัวตัวสั้นนี่ขึ้นบน เอาตัวยาวนี่ลงล่างนะครับ ลองมาใส่กันดู บอกก่อนตัวนี้มันหนักนะครับ โอ้โห มีสายไฟด้วย ใส่ไปก่อน แล้วก็จับสายไฟ หนักเหลือเกิน ดูแข็งแรงไหมครับ จะหล่นไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ดู ลักษณะก่อน ได้ไหมเอ่ย สูงไปไหม ด้านหลังก็ยันพอดีนะครับ นี่ก็ลง โดนนี่พอดี โดนลูกยาง โอ้ขยับนี่มาได้อยู่ ต้องให้มัน ให้มันยันลูกยางนะ ให้มันลงล็อกลูกยางพอดีนะครับ สูงไปไหม พอดีครับ ไม่สูง ก็ยืน ยืนเล่นก็พอดี ยืนเล่นก็พอดีก็ประมาณนี้ ให้ดูข้างล่าง จะประมาณนี้ ก็แข็งแรงอยู่ครับ ก็ไม่มีใครมาผลักก็ไม่ล้มนะครับ ราคาเจ็ดร้อยนะครับ ตัว stand amp นะครับ ข้างล่างเนี่ย เจ็ดร้อย เก้าสิบ เก้าสิบสองบาท ราคาลดแล้วนะครับ ถ้าเรานั่งเล่นก็พอดี โอเค ได้อยู่ครับ ดูไม่ดูไม่กงแก้งเท่าไหร่ ข้างหลังก็ถึงพอดีครับ ยัน ยันนี่พอดี แต่ต้องเลื่อนนี่มาดีกว่า เราก็จะได้พื้นที่ข้างล่างด้วยนะครับ เวลาผมวายวิ่งสายอะไรพวกนี้ก็ วิ่งผ่านนี้ไปเลยครับถ้าเป็นตัวกล่องแบบเดิมมันก็จะทึบนะครับตรงนี้ อันนี้เหมาะน่าจะเหมาะอยู่กับ ห้องซ้อมนะครับผมเป็นห้องซ้อม ห้องซ้อมดนตรี นะครับ สูงไปไหมก็พอดีครับไม่สูงมาก พอดียืนเล่นก็พอดี ถ้าเรายืนใน มุมนี้ ก็จะเสียงก็จะส่งมาพอดี นะครับปรับอะไรก็ง่ายโอเค เราได้พื้นที่ข้างล่างเพิ่มด้วย ครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว stand amp นะครับก็คือขาตั้ง amp นั่นแหละครับ ก็ สำหรับท่านใดที่หา หาอยู่เหมือนกันนะครับผมได้มาจากร้าน ซี ที Music นะครับ ร้าน ซี ที สั่งทางออนไลน์นะครับ ครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปก็เจอกัน วิดีโอหน้านะครับจะเป็นอะไรก็กดติดตามกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมาจนถึง ท้ายวิดีโอนะครับเจอกัน วิดีโอนะครับสวัสดีครับ